บักเข้าหัว บักเข้าหัว บักเข้าหัวยิงเป็นโดน ยิงเป็นโดนยิงไงก็โดน ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ แต่อีกทีม ตาย อีกทีมไม่รู้ อีกทีมไม่รู้ ยิงด้านบนไปก่อน เล่น ทีเผลอ ตอนนี้ทีมกำลังร้อนอยู่ jungle ไม่ gank ว่ะ Ezreal 0 cooldown นะครับ กำลังฮิตมากในตอนนี้นะครับ ไม่อยากเลย ไม่อยากป่าเลยอะเศร้าใจ คุณทำได้ เชื่อมั่นในตัวเอง ให้กำลังใจเขาก่อน มา อยู่ในเกมละ ขอความช่วยเหลือจากป่าก่อน ไป ช่วยล่างหน่อยนะ จะพยายามวิ่งนะ ไม่ใช่พยายามแก๊งด้วย พยายามวิ่ง ไป เลเวล 1เรียบร้อย ต่อไป ต่อไปเจ็บๆ แค่นี้สายยากก็อยู่เลนยากแล้ว เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ บักเข้าหัว บักเข้าหัว ลำแสง เจอลำแสงผมหน่อย บักเข้าหัวยิงเป็นโดน มันปวด มันปวด ผมบอกเลยนะ มันปวดตอนเนี้ย เหมือนโดนผึ้งต่อย ผึ้งต่อย ไม่ต้องมาถามผมนะว่าต่อยนานยัง มันเพิ่งต่อยไป อาจารย์แต่ทำเป็นฮุก แต่ขอมันไม่เกี่ยวผมหรอก ผมเอวบางเลย แบบยากหน่อยอะที่จะโดนอะ โดนต่อหนักหน่วงอะ สวยงามมาก ลำแสง จากแมวกวัก ยิงดัก เป็นไง เป็นไง ยิงเป็นโดน ยิงไม่โดนยิงไงก็โดน ตอดเข้าไปตอดอย่างหนักหน่วง ตอนนี้ทีมกำลังร้อนอยู่ jungle ไม่แก๊งว่ะ อ๋อโดนฟิตเลยนะโดนฟิตเลยนะ เฮ้ยยืนแอคยืนแอค อันนี้เขาเรียกว่าฮาคิข่มด้วยฮาคิ เห็นป่ะเขาไม่กล้าเข้าเจอฮาคิผม ปับเข้าหัวบับเข้าหัว เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ยิงไปโดนอ่ะ เอาแมวผม โดนป้อม ยิงไปโดนนะครับ โดนคีป ลองหลบไปที ฮะ จะมาแก๊งอย่างคนอย่างผมเหรอ มันยังเร็วไป100 ปีแสงโอ้โหแต่มันมาช่วยดันคีปดิ อย่าดัน Oh my god อุ้ยเกือบโดนฮุก เจ็บนะเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า โดนต่อไป วันนะมันเล่นกับผมโด โดนไปดิ โดนไปดิ ยิงไม่โดนนะตอนเนี้ย โดนลม โดนไปดิ ยัดเข้าไป โดนไปเด้โดนไปเด้วีโก้มาอีกแล้วไม่ได้มาแค่วีโก้ด้วยรอบนี้ รักมันล็อกดักเหรอจ้าเบเบ หลบไปดิโอ้โหความพิ้วนึกว่าเร็วในมาสแลง บรับ ยิงเป็นโดนวีโก้มาว่ายังไงเซราฟิน นักร้องเสียงเพี้ยน มันหลบได้มันหลบได้แต่มันหนีไม่ได้เพื่อน ยิงด้านบนไปก่อน เล่น ทีเผลอนี่ทีเผลอล็อกหลบไปทีนึงล็อกหลบไปสองที ล็อกหลบได้หมด เขาเรียกว่าเลียวเนลเมสซี่แบบเนี้ยรู้จักปะ คลิปชับอะแบบโยกหลอกซ้ายขวา ไม่มีอะไรหยุดได้ นอกจากส้มหยุด ส้มหยุดโอ้ยแมวลาดอะ ผมเสียใจอะแมวลาดอะ หยุดโดยไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีอะไรมากั้น ไม่มีอะไรมากั้นผม ยิงไป เจ็บนะ ยิงไป อุ้ย ดึงแมวไปเหรอ อุ้ยชุบอ๋อชับปะชาจะไปเล่นกับผม ล็อกหลบไปที ยิงอันติเป็นโดน โอ้ยโดนล็อก ไม่ขนาดมือ ผมมีแมวกวักอยู่ เฮ้ยแมวกวักโดน ยิวให้แมวกวักก่อน อุ้ยแมวกวักตาย อุ้ย อุ้ย แรง ตายไม่รู้ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเยอะ มันเยอะ มันเยอะ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีแล้ว แอบแอบ หนีหนีได้ไหม มันไม่ดีอะ มุมเนี้ย มันโดนล้อมอะ ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ แต่อีกทีม ตาย อีกทีมไม่รู้ อีกทีมไม่รู้ อุ้ยอุ้ยโดนดึง มันมาทางนี้ผมไปทางนู้น เขาเรียกว่าล้อหลอก The Juke อะ The Juke Juke Music อะ ทุกคนรู้ โอ้โห ผิว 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 หลบอะไร ยิงดัก ยิงดักหลบ วับ เข้าให้ วับเข้าให้ ยิงไปที ปุ๊บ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  โอ้วีโก้มา ยิงในเงามืด ยิงเป็นโดน ยิงในเงามืด ยิงเป็นโดน เฮ้ย โดนได้ไงวะเนี่ย ผมไม่ได้แฮกนะ อันนี้เริ่มตกใจตัวเองแล้วเนี่ย ว่าไงหืม ปุ๊บปุ๊บล็อกหลบ ทุบ ทุบ อุ้ย นักร้อง เสียงเพี้ยน เซราฟิน อุ้ย โอ้ ไม่เอาแบบนี้ no way โอเค สวยงามมาก เจอแมวกวัก พลังแมวกวักผม อุ้ย โดนหนักเกือบตาย เมื่อกี้เป็นการประมาทครับ อุ้ย ไอ้นี่ใครเนี่ย ขออีกชิ้นหนึ่งได้ไหม 5 ชิ้นนี้น่าจะ Cooldown ศูนย์เลย แบบกดคิวได้เรื่อยๆ
Later.
เอิบละ เอิบแล้วตอนเนี้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี มันเยอะตรงนั้นน่ะ อูดื๋ย โอ้ยโอ้โหเซราฟินไปแล้วอูดื๋ยเฮ้ยเฮ้ยเขามี4ตัวแฟดเข้าเลยเหรอ โหนักเลง เส้นทางนี้มีพี่เขาอยู่ผมก็อุ่นใจยิงด้านหลังก่อน ล็อกหลบยิงด้านหลังก่อนเอาให้มันตายไปก่อน ยิง ยิง ยิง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  โอ้ยโอเค ไล่ตาม ไปสู่ขอบฟ้า เธอไปไหนฉันจะไปด้วย ไล่ตาม รอบผ้าหุ้ยกดอันติ โอ้โหจบเกมครับ โอ้โห ถือว่าเถื่อนพอตัวนะสำหรับ Ezreal สาย 0 cooldown เนี่ย อันตะกี้คือแบบประมาณ4ชิ้นครึ่งนะ ยังไม่ทัน5ชิ้น6ชิ้นเลยถ้า6ชิ้นนี่น่าจะ cooldown 0เลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริง